สวัสดีครับ มาเจอกับสำราญบ้านนา นี่มาหลังจากไม่ได้ ลงคลิปมานาน มาแซ่บๆนำกันครับผม อ่ากับข้าวกับน้ำคือเก่า อันนี้ เมื่อวาน เมื่อวานลองกินมันแซ่บอืมมื้อนี้ก็เลยลองซื้อมาอีก มื้อหนึ่ง แกงอ่อมหมู แกงอ่อมหมูยี่สิบบาทนี่ครับอืมเบิ่ง แกงอ่อมหมูใส่ผักชีหลอกผักชีลาว ผักอีตอกผักอีตู่อ่าตามภาษา บ้านนอกแบบเราๆนะครับนี่ ที่เด็ดของเราอ่าที่เด็ดของเรามื้อนี้ก็จะเป็นทอดปลานิล นี่ครับนี่ทอดปลานิลเออมีลูกโดดน้อยหนึ่งบ่ได้เอามานำ อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกหมูอืม แซ่บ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 ก่อนนอนอ่า เอาให้ดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่งนี่อุ้ยตัวละสามสิบห้าบาท ป๊าดจังไหนเขาเจ้าคือขายได้วะ สุดยอดสุดยอด ข้าวอีกกระสอบหนึ่ง อันนี้ก็สิเป็นแจ่วอืม แจ่วแจ่วแจ่วอ่ามากินกับข้าวเหนียว อ่าดูภาพรวมๆนี่ครับ กะจะประมาณนี้อ่าแซ่บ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  กินแล้วก็นอนนี่ครับ เติมพลังตกเย็นแล้วก็ไปสู้งานต่อ อหย่างขาวๆวะ อ๋อ เกล็ดนี่โอเค อ่ะเติมพลังด้วยครับผมเด้อโอเคบ๊ายบาย